โอ้ยใช่ที่ตรงนี้ไหมวะเนี่ยเพื่อนแต่ว่า
ใช่ไหม
นายมาถูกนายพามาถูกใช่ไหมที่เราจะมาล่าท้าผีกันนะเพื่อนแล้วก็หาสมบัติด้วย
ฉันว่าที่นี่แหละในเว็บไซต์มันบอกว่าที่นี่เลยฉันปริ้นมา
ที่นี่เหรอใบเนี่ยนะจะพาฉันไปหาสมบัติแล้วก็ไปเจอผีที่เราจะเอาไว้ทำคลิปด้วยนะ
ใช่แล้วที่นี่มั้ง
แค่เราตรงไปไอ้ขวามือที่มีอะไรเทาๆเนี่ยเหรอโอ้ยไกลมากเลยเพื่อนไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นโขดหินหรืออะไรก็ได้นะเว้ยแต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเทาๆในแมปเห็นไหม
อะไรต้องทำเหรอ
และ iPhone
มันหรือว่ามัน
สัญญาณก็ไม่มีเนี่ย iPhone Pro Max 19 Pro Max ของฉันเนี่ย
อยู่ในป่ามันคงมีสัญญาณให้นายนะ
เราอยู่บนเกาะด้วยบนเกาะแล้วก็ป่า
เออว่ะ
หวังว่าลุงบ๊วยเขาจะไม่ทิ้งเรานะเขาขับเรือไป
อ้าว
เร็ว
เขาต้องรอเหรอ
จ้างลุงบ๊วยไปไงต้องรอดิไม่รอได้ไง
ฉันบอกให้เขากลับไปแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเพื่อน ฮะไอ้บ้าเอาดี
จริงก็บอกคือเขาไม่ต้องรอ
แล้วเราจะกลับยังไงอ่ะเด็กเขามารับใช่ไหม
เดี๋ยวเขามารับแต่เขามารับฉันหลอกนายเล่น
อ๋อตกใจไอ้บ้าเอ้ยเพื่อน
บอกความจริงกับมันไม่ได้สินะ
ใกล้ถึงแล้วเอ้ยเอานี่เหรอโอ้ ไอ้เทาๆในแบบนี้มันไม่ใช่โขดหินเพื่อนมันคือบ้าน
มันคือบ้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าหรือว่า เราจะเข้าไปดูดีไหมเนี่ยอาจจะเป็นบ้านพักตากอากาศของคนรวยก็ได้ด้วย
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะลองไปดูกันไหม แต่ถ้าเป็นบ้านร้างก็ถือว่าเราจะเข้าไปทำคลิปกันแต่ว่าถ้าไม่ใช่บ้านร้างเราก็คงต้องขออนุญาตเขาแล้วก็แบบว่าทำแซงทำคลิปอะไรเงี้ย
โอเค มันก็ดูไม่ลางนะมันก็ดูใหม่อยู่นะ
มีใครอยู่ไหมครับ
มีอะไรอยู่บ้าง
พอดีผมเป็น นักข่าวนะครับจะมาทำข่าวนิดหน่อยเอาจริงเราเป็นยูทูบเบอร์เราไม่ได้เป็นนักข่าวเราต้องทำแค่ว่าเป็นนักข่าวนะ
จริงครับผม สุดท้ายผมเป็นนักข่าวครับ
ขออนุญาตนะครับประตูไม่ได้ล็อกฮะ ขออนุญาตนะครับ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะเพื่อน
ไม่มีเลย
เหมือนจะไม่มีใครอยู่มีหลายหลังเลยอ่ะเราจะไปดูไหนหลังไหนก่อนดี
เราต้องเล็กกลางใหญ่หรือเปล่า
เล็กกลางใหญ่เอาเคไปเล็กสุดนั้นถือกล้องเลยโอเค action ตอนนี้นะครับเราอยู่บนเกาะที่เขามีข่าวล่ำลือกันว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะว่าที่นี่เป็น ใกล้ๆกับเผ่ากินคน
อากูรัวปะล่ะ
ใช่ครับใกล้ๆกับเผ่ากินคนแล้วทีเนี้ยจะมีศพหลายคนมากๆเลยนะครับที่เสียชีวิตที่นี่เพราะว่าได้ทำการโดนพวกเผ่ากินคนเนี่ยล่าไปเป็นอาหารนะครับเรามาดูกันว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราสำรวจบ้างนะครับเป็นบ้านของ คนที่เป็นเหยื่อนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีชั้นใต้ดินด้วยไปดูไหม
ไป
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอาจจะมีผีก็ได้นะครับไปดูกันเลยไปดูครับลงมาโอ้ยมืดจังเลยเพื่อนค่อยๆเดินนะเนี่ย
ไป แต่ว่า
ครับ Official
โอ้ทุกคนครับดูสิครับตอนนี้เราอยู่กับห้องอะไรไม่รู้อาจจะเป็นห้องเชือดก็ได้นะครับผมแล้วก็มีข้างล่างเนี่ยเหมือนจะมีรูอะไรบางอย่างเต็มไปหมดเลยโอ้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 ย
ห้องเชื่อจริงๆเกือบเชื่อเพื่อนกูแล้ว
โอ้โห ข้างนี้อันตรายนะเพื่อนนะดูดิมันมีแบบ มันมีอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะเหมือนกับดักเหรอ
เฮ้ยระบบยังทำงานนี่เหรอ
เป็นไปได้โอ้ที่นี่อาจจะเป็นบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นบ้านของคนโรคจิตก็ได้แต่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะมีทางไปต่อเราจะเดินไปต่อดีไหมวะ
เฮ้ยเพื่อคอนเทนต์โอ้โหพูดได้ไง
เราจะเดินไปต่อนะครับเพื่อที่ข้างหน้าอาจจะมีสมบัติหรืออะไรบางอย่างที่ให้เราตามหาก็ได้นะครับเหมือนที่เขาล่ำลือกันในอินเทอร์เน็ตว่ามีคนเนี่ยรวยมากที่นี่นะครับได้ทำการสร้างอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็อาจจะมีทิ้งสมบัติไว้ด้วยนะครับผมใช่ไหม
หุ้ย
โดดไปเลยไหมเพื่อน
ไม่รู้
โดดไปปะ
เหมือนกันมันจะมีจริงเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเรากลับแล้วโดดกลับไงเนี่ย
ก้าวกลับไม่ได้
โดดกลับไม่ได้เนี่ยสูงเกิน
เอา
ลองกลับลองมาดูข้างหน้าก็ได้อาจจะมีทางขึ้นอื่นก็ได้เพื่อน
หรือว่า ที่มีคนกลับไปเพราะว่ามันมีที่กลับ
ไม่ใช่มันอาจจะมีทางอื่นก็ได้เฮ้ยข้างล่างมันมีไอ้สลามเด้งดึงด้วยเราต้องไปข้างหน้าใช่ปะชึบ
ใช่
ชึบโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบแล้ว อุ้ยไปไปเพื่อนไปไปชึบโอ้ยชึบโอ้ยโดนอีกแล้วว่าหนามบ้าบอเลยข้างหน้ามีศพคนด้วยเพื่อน
ชุบ โอเค ใช่ศพเหรอพ็อปหรือเปล่า
ศพจริงปะวะไม่รู้อะแต่ว่าเราต้องบอกคนดูว่าคือศพไว้ก่อนเอ้ยอะไรขวามือนายอะ
อะไรมันไม่เห็นอะมืดอะ
ใครอะมีคนยืนอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
เออว่ะ
ใช่คนปะเนี่ย
หุ่นหรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะเป็นคนก็ได้นะเพื่อนแต่ว่าน่าจะเป็นหุ่นแหละ เพราะว่ามันดูผอมซูบขนาดนี้ไม่น่าใช่คนอยู่แล้วมั้งใช่ไหม
มั้ง
สวัสดีครับ ขยับปะวะแตะก่อนจึ๊บ ไม่แตะไม่แตะไม่แตะ โอเค ไม่น่าใช่คน
โอเคงั้นเราไปสำรวจต่อ
แต่ว่ามีอยู่เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลังหลัง
เฮ้ย อะไร
เอ้ยมันขยับ
มาขยับอะไรพูดเรื่องเอ้ากล้อง
จะเผลอวางกล้องไปแล้วอ่ะ มันขยับตัวแล้วเนี่ย ตกใจหมดเลย คนเหรอวะไอ้คุณครับผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแล้วนะแต่ว่าพวกเรามาดี
คนเหรอ
ไม่รู้เพื่อนแต่เหมือนมันไม่ได้ยินเสียงเราอะแปลว่าหูมันไม่
จะมีอะไรไหน
มันน่าจะหูไม่ได้ยินหูไม่ดีเพื่อนมีแค่ตาที่รับปฏิอะไรนะไอ้สับไอ้
มันดูกล้องอย่าตีกล้องนะอย่าตีกล้องนะเมมทั้งหมดเลยนะ
ใช่เหรอ อย่านะกล้องฉันอุตส่าห์ซื้อมาแพงไอ้บ้า
อย่านะอย่านะ
เคียฉันว่าเราต้องหาทางขึ้นว่ะเพื่อนเฮ้ยฉันข้างหน้ามีบันไดด้วยเราขึ้นข้างบนแม่งเลย
โอเค ทางไหน
ตันนี่หว่า
ไปไหนมันทางตันใช่ไหม
เคียขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
แล้วกล้องอะ
อ๋อไม่ต้องขึ้นกันเลยเพื่อนนายไปหาทางอื่นได้ไหมอาจจะมีทางอื่นที่มันประตูข้างหน้านั่นไงประตูนั่นน่ะนายไปดู
โอเคโอเค
ชิบหายแล้ว ผมมาดีครับผมมาดี อะไรอ่ะ
แซมมี่นายไปไหน
เคีย ฉันเจอทางขึ้นแล้วเพื่อนแต่ว่ามันเฝ้าอยู่ตรงบันไดอ่ะเอางี้เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปข้างบนเพื่อให้มันไม่เห็นฉันแล้วนายก็ล่อแล้วนายก็รีบขึ้นมาโอเคปะ
โอเคเดี๋ยวฉันตามไป
ฉันเจอทางออกแล้ว โอเคพอนะเพื่อนชึบหายตัว โอเค นายล่อไปเร็ว ล่อมานาย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคแล้วนายก็ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอเคโอเคโอเคไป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 
ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย
กล้องอะ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไปไปไป เฮ้ยเราออกรูไหนวะเนี่ยเฮ้ยเคียฉันว่าเราออกรูเดิมอยู่นะเพื่อนเฮ้ยแต่ว่าทำไม
เฮ้ย โอเค
บ้านมันดูบ้านมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ามันหายไปเพิ่ม หลังคามันรั่วเยอะใช่ไหม
เอ๊ะ มันเอ๊ะ
ใช่ไหมหรือว่ายังไงวะ
เราน่าจะเข้าไปแล้วไม่ได้สังเกตหรอมั้ง
อ๋อโอเคโอเคแต่เอ้ยแล้วไอเนี่ย กล้องอะเพื่อนโอ้ยกล้องมันแพงมากเลยนะเว้ย
เออว่า เอาไงดีอะ
หรือว่ามัน เราลองไปลงไปเพิ่มไหมแต่ว่าฉันลงทางเนี้ยฉันว่าเราต้องไปเจอตัวเดิมแน่เลยงั้น
งั้นเราลงทางอื่น
เราลงทางอื่นเพื่อไปหยิบกล้องไหม
ได้
กล้องก็ได้ไปมีไหมนายช่วยหาดิฉันลองหาข้างบ้านก่อน ข้างบ้านไม่มีเลยว่ะฝั่งนั้นมีปะ
โอ้ยฉันเจอ
เจอเหรอ
ครับนี่
ไหนไหนเฮ้ยมีทางลงนี่ ขอให้มันเชื่อมมาเถอะสาธุล่ะแต่ว่าบ้านมันใกล้ๆกันน่าจะเชื่อมมันอยู่เลยมั้ยไปไปไปขอให้เจอกล้องโอเคเพื่อนๆเราแค่หยิบกล้องแล้วเราก็ออกกันเลยโอเคปะ
สาธุสาธุ โอเคโอเค เราโอเคเราก็จะหนีเลยอ้าวทางตันนี่
เรา อยู่ห้องไหนวะเนี่ยข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
ไปปึ๊บ
ขึ้นไปเร็ว เฮ้ย
โอเค
ไม่มีกล้องเพื่อนมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เราใช่มันต้องอยู่ตรงนี้เราต้องทิ้งเหรอ
แม่งเอ้ยสาวผมกล้องบดโอเคงั้นเรากลับกันดีกว่าไปกลับไปดีกว่าไปจะไม่ต้องมาแล้ว
ครับ ไม่อยู่แล้ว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 
เอ้าเกียร์ทำไมมันตันอ่ะ
เอ้ามันไม่มีทางเหรอ
เกียร์เมื่อกี้เรามาทางนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม
โอเคงั้นเรากลับทางเดิมไปเพื่อนรีบกลับก่อนที่ไอผีน่าจะมาอีกไปกลับทางเดิมกัน
เอา โอเค
เอ้าตันอีกเพื่อน
ตันเหรอ
ตันหมดเลยใช่นี่ไงหัวขึ้นไม่ได้เนี่ย
ชิบหายละ
โอ้ยเดีย
ถ้าฝั่งนั้นกระโดดไปไม่ได้
ใช่ฝั่งนั้นกระโดดกลับไม่ได้เราต้องหาทางอื่นเดี๋ยวฉันลองดูทางนี้ก่อนหน้าไปดูฝั่งอื่นดิ
หรือเราต้องตายหรือเราต้องตายที่นี่เหรอ
ไม่เอาแล้วเราดูฝั่งอื่นดิตันเหมือนกันตรงนี้ตันอุ้ยกล้องก็ไม่มีหาทางออกก็ไม่เจอ
โอเค อันนี้ นี่ก็ตัน
ตรงนี้ ก็ตันตรงไหนวะเนี่ยอันไหนคือทางอ่ะ นี่ปะเนี่ยอันนี้ก็ตันเลย
มี ไหมมันต้องมีทางลับสักอันดิ
นั่นดิหรือข้างบนฝั่งนี้ขอให้เจอทักอันเถอะวะขอร้องเลยอันนี้ก็ตันเพื่อนตัน
ไม่มี นายไปเช็คตรงนั้นยังอ่ะ
ตรงไหน
บันไดฝั่งนั้นอ่ะเช็คประตูอ่ะ
บนในฝั่งนี้เหรอเออยังไม่มีเช็คเลย เช็คลองเช็คกัน ขอให้เจอทางเธอขอร้องล่ะตันเหมือนกันเพื่อนเอ้ยไม่ตัน
เอ้ย โอ้ยโอเค
ตรงนี้มีทางมาเร็วไปเร็ว
หัวไหนโขกเมื่อกี้
มันเหมือนช่องแอร์อะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
เหมือนเราลงมาได้นะลงมาเร็ว
โอเค
โอเคลงมาชึบอะไรวะเนี่ย
ที่ไหนวะ
ข้างหน้านี้มันอะไรอ่ะเหมือนจะมีรถที่มันเอาไว้ก่อสร้างด้วยเพื่อนแล้วก็เหมือนที่นี่จะทิ้งร้างไว้นานแล้วเนี่ย
แต่ไฟยังติดอยู่นะ
ก็จริงอ่ะงั้นเราต้องหาทางที่ทางอื่นออกแต่ไม่เราจะไม่หากล้องใช่ไหม
มาหากล้องด้วยถ้าเจอก็
โอเคอ่ะงั้นเจอก็เอาอะไรถ้าไม่เจอก็โอ้โห
เอามา ว้าย
เนี่ยตัวเร็วเพื่อนเฮ้ย
ยักษ์เขียวยักษ์เขียว
ใช่หรอมันคือยักษ์อะเนี่ยโอ้ยหน้ามันโคตรโรคจิตอะไปเราหาทางออกอื่นแล้วเพื่อน
ยักษ์เขียว มันคือยักษ์ปะวะ
เฮ้ยขอเป็นปืนที่ของน้องล่ะไม่ใช่ปืนเป็นที่ขุดมันเป็นที่โอ้ยโอ้ยมาเอามันคอนตีฉันแล้วช่วยด้วย
นอนชกนอนชก สามีฉันเจออะไรไม่รู้ทางนี้
เจออะไรช่วยด้วยเพื่อนทางอื่นออกแล้ว
มันอยู่ไหนอะ โอ้ มันมีตรงนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย ฉันว่าที่ขุดนี่แหละเอาไว้ขุดได้ฉันรอไปดิรอไปดิรอไปดิรอไปเร็ว
โอ้โหแล้วกูหายอีกแล้วเหรอ
โอเคสวยสวยมีอะไรดำติดตัวมันเต็มเลยว่าอยากเหยียจัดโอเคเราแค่ขุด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 ขุดแล้วออกไปข้างนอกเดี๋ยวนะรอกันนะ
เออ
มาหนึ่งมาหนึ่งขอให้ขุดแตกแตกทีดิ แตกแล้วสวยโอ้โหมีกี่ก้อนมาเนี่ย
สามีมันไปแล้ว
ไปหนึ่งเพื่อน ไปหนึ่งฉันขุดอยู่รอไปก่อนเข้าไปรอไปก่อนเร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฉันนี่อยู่ฉันนี่ขุดอยู่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอเค
อุ้ย
ขุดแล้วขุดแล้ว
มันเนียนได้ไงวะ
ไม่รู้แต่เนียนอยู่ตอนเนี้ยโอ้ยขุดเร็วขุดแตกเร็วเร็วแตกเร็วแตกเร็วแตกเร็ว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 
มาเร็ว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 
อุ้ยลุ้นแล้วอุ้ยแค่มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 
เข้ามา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 โอเค
ไปแล้วว่า
ได้ออกมาดิฉันจะอุดให้ออกมา
เอ้ยมันบังอะบังอะ
โอเคสวย
อะไรวะ
อุ้ยเพื่อนระวังนะเว้ยไม่รู้ว่าถ้าว่า
ทำไมสีแดงเราไม่ควรโดนเลยวะ
อ๋อใช่อย่าไปโดนแล้วกันเดินดีเดินดีนายจะหมอบเลยเหรอไปหมอบก็ได้ไหม
ไป รอพัดลมนะ
โอเคถ้าเราหมอบเราจะไม่โดนใช่ไหมเฮ้ยหมอบไม่โดนพัดลมหมอบไม่โดนพัดลม
อะไรไม่รู้พัดลม โอเคโอเคโอเค
โอเคโดดข้าม โดดข้ามแล้วก็ หมอบจะไม่โดนพัดลมโอเค สวยค่อยๆไปค่อยๆไปเจ้าไหน
ชึบ ชึบ
ไอช็อตไหนที่สามารถโดดได้ก็โดดนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีให้โดดเลยมันมีพัดลมล้วนๆเลยอ่ะแล้วก็คาไปเพื่อนคาไป
ถ้าโดนแดงๆเป็นไงตายเหรอ
ไม่รู้แต่จะไปโดนเลยดีกว่าอาจจะเป็นเหมือน Squid Game ก็ได้เพื่อนที่โดนแรงๆแล้วแบบ
กับดักทำงานอะไรเงี้ยนะ
ที่ตายเลยอ่ะไปหาโดนด้วยไม่รู้
โอเค
อย่าโดนนะก็ได้มีอีกพัดลมอ่ะ
ชึบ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 
โอเค ข้างหน้ามันมีอะไรดันๆเป็นเครื่องจักรอะไรไม่รู้อะทำงานเต็มเลยเพื่อน
โอเคโอเคโอเคเราอุ้ยเสียง
โอ้ยค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะโอเคโอ
อย่าลุกนะอย่าลุก้นะอย่าลุกนะ
ย ตรงนี้แหละตรงนี้ลุกได้เกียร์แล้วตรงนี้แหละเพื่อนไปไงอะ กับหลังก็ไปเจอยักษ์เขียวแน่นอนต้องไปต่อเหรอ
โอ้ย ต้องไปต่อเพื่อน
ยึบ มา
วุบโอ้ย
รอเอ้ยอันนี้เร็วขึ้นอันนี้เร็วขึ้น ไป โอ้
โอเคโอเคยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
มาสวย
โอเค
ได้โดนนี้ดิ
วันนี้อันนี้ ทันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้วทำไมเราไม่หมอบแต่แรก
นี่เรา ทำไมเราไม่หมอบตั้งแต่แรกวะ เร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็ว ชึบแล้วก็หมอบชึบ โอเค
โอเค
ปึ๊บหมอบ สวย
หมอบ
อุ้ย
เอากูไปกูนำหน้าเลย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 กูจะกลับบ้านกูจะกลับบ้านกูจะออกมาแล้ว
ดันทำไมเนี่ย โอ้ยไปขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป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 
ไปลูกซามี่ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ทางออกเว้ยบ้านหลังสุดท้ายแล้วเพื่อนหลังสุดท้ายแล้วพอมีแค่หลังเดียวโอเคป่ะ
โอเคหลังนี้
หากล้อง แล้วก็กลับกันโอเคป่ะเพื่อน
หากล้องแล้วกลับหากล้องแล้วกลับ
ใช่เพราะว่ากล้องมาแพงฉันไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะเว้ยโอเคโอ้ยเหี้ยตัวอะไรอะเพื่อน
ว้าย ว้าย
ตัวอะไรอุ้ยเหี้ยเหมือนใช่ทองเลยเพื่อนข้างล่างมีทองมีเพชรด้วย
ทอง มาทองมีจอรี่เอาชีวิตรอดก่อนเพื่อน เอาเพื่อนกูขุด
โอ้โหขออนุญาตนะเพื่อน
เอาเพื่อนกูหาย
ครับประเด็น ชิบหายแล้วข้างหน้าก็มีทองมีเพชรถ้าเราไปนี่เราไม่ต้องเอา
สามีทักปิดสามี
ดูดิข้างหน้าก็ตัวใหญ่ใช่หรอทางผิดชิบหายแล้วประเด็นอุ้ยแอบก่อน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 
ทางปิด ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยแค่มีปืนมีปืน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 
มีปืนมีกันละกันใช่ไหมเอาขอบคุณมากเพื่อน
เอานี่ หน้าปืนไปนี่ฉันโยนปืนไปแล้วมาเร็วมาเร็วเดินปืนหล่นปืนหล่นเดินเดินเดินมาเดินมาเดินมา
มาแล้วมาแล้วมีกันละกันมีกันละกันเอามีปืนจริงด้วยนึกว่า
มีก็บอกอยู่มีปืนในกล่องมันมีปืน
ฉันนึกว่าอะไรเล่นมุกน่ะ
ฟังแค่ ภารกิจนี้เราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ได้แล้วก็เราจะเอาพวกเพชรกับทองกลับบ้านกันโอเคป่ะ
โอเคโอเค
ฆ่าเลยเพื่อนสั่งหามาแล้ว
ไม่มีใครหยุดกูจากเงินนั้นได้
ฆ่ามันฆ่ามันเราต้องเรามี passion แล้วเรามาที่นี่เพื่อไม่ได้เอากล้องมาเอาเงินแล้วกลับมาเถอะ
เอาละกล้องไง
ฆ่ามาแล้วโอ้ยโคตรเจ็บเลย
ว้ายเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
เร็วกว่านี้
reloading reloading
เอ้ย เอ้ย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 ช่วยหน่อยเร็วกระสุนมันมีแค่ 8 นัดเองอะ
ปืนแม่งโคตรกากเลย
โอ้กากจริง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องลุมยิงมันเราต้องลุมยิงมันพร้อมกันเพื่อน
1 2 3 อะไร
2 3
โอ้หมดแล้ว
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ไม่พอจริง
กล
เอ้ย
่องอื่นมันกล่องอื่นมีปืนอื่นเลยเหรอระเบิดอะไรเงี้ย
เอ้ย นี่อาจจะมีระเบิดก็ได้ในกล่องอื่นแล้วฉันไม่ได้ดูกล่องอื่นเลยฉันดูแค่กล่องเดียว
โอเคโอเค
กระสุนจะหมดแล้วด้วยเร็วๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กล่องนี้มีระเบิดกล่องนี้มีระเบิด
เอ้ย ใช่เหรอไหนกันไปเอา
นี่
กล่องไหนกล่องไหนไหนระเบิด
ฉันหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค เอาไปกิน
ไป
ไอหมา
แต่ระเบิดมันสลักหน้ามันลานอยู่นะ
หมาแล้ว เฮ้ย ตายเลย
อุ้ย What the fuck?
สวยเพื่อนโอ้ย
อุ้ยไม่สนนะไม่สนมันตายไม่สนมันจะสนนี่กูสนนี่อุ้ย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 
กล้องไม่ต้องหายแล้วอุ้ยเจ้าตัวนี้นี่
อุ้ย
วิ่งเงิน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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหมดเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลยอุ้ยทองเพื่อนเพชร
อ๋อคุณ
สวยเพื่อนแค่นี้เราก็รวยแล้วเว้ย
ฉันไม่ได้ที่คุณมา ทีนี้ก็ซื้อกล้องได้เป็นล้านตัวละ
อุ้ย โอ้ยใช่ใช่ใช่แค่นี้บล็อกเดียวซื้อได้ต้อง16กล้องอ่ะเพื่อนโอ้ยโอ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ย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 
ยรวยรว ย โอ้ยขึ้นแล้วเพื่อนแต่เราก็ไม่ เจอกล้องอยู่ดีนะเว้ยหลังที่สองอะเนี่ย
แล้วโอเคเป้าหมายของเราต้องเอากล้องเอาไปเอากล้องแล้วกลับใช่ไหม
เอาไงดีวะ กล้องมันแพงด้วยอ่ะงั้นหลังสุดท้ายไหมเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนแต่บ้านมันดูพังวะตอนแรกมันไม่ได้พังนี่
เออว่ะ
เฮ้ยฉันว่าฉันสังเกตแล้วเนี่ยฉันว่าทุกครั้งที่เรากลับขึ้นมามันพังด้วยแปลกๆกว่าบ้านหลังเนี้ยงั้นไปบ้านสุดท้ายไหมอาจจะเจอกล้องก็ได้นะเว้ย
หรือ กลับมาเราอาจจะหายตัวไปเลยก็ได้นุ้ย
เหมียวเพื่อนหลังสุดท้ายนะเอาจริงนะหลังกล้องนี่คือแบบเหมือนที่ฉันพูดเลยก็คือ หลังสุดท้ายเจอกล้องปุ๊บกลับบ้าน
โอเคเจอกล้องกลับบ้านเจอกล้องกลับบ้านเจอกล้องกลับบ้าน
โอเคเจอกล้องเจอกล้องกลับบ้านเจอกล้องกลับบ้านมีจริงด้วยโอเคไปเพื่อนดูนะจากไว้แล้วข้างบนมันดูปกติดีนะโอเคเจอกล้องกลับบ้านเจอกล้องกับเอาลงทางไหนนะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอเคเจอกล้องกลับบ้านเจอกล้องกลับบ้าน